ธกสได้ออกสินเชื่อบำเหน็จตกทอดเพื่อผู้เกษียณอายุ ดอกเบี้ยปีแรกเพียง สามจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ กู้ได้สูงสุด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของบำเหน็จตกทอด ผ่อนชำระนานถึง สี่สิบ ปี แจ้งความประสงค์ได้แล้วที่ธกสทุกสาขาตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปครับ โดยธกสได้เปิดตัวสินเชื่อบำเหน็จตกทอดอัตราดอกเบี้ยต่ำพิเศษ ปีแรก เอ็ม อาร์ อาร์ ลบ สามจุดสองแปดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ หรือดอกเบี้ยอยู่ที่ สามจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเท่านั้น และในปีที่ สอง เป็นต้นไปนะครับ อยู่ที่ เอ็ม อาร์ อาร์ ลบ สองจุดสองเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี เงินงวดผ่อนชำระต่ำครับ โดยคำนวณดอกเบี้ยแบบลดต้นลดดอก ผ่อนชำระคืนสูงสุดไม่เกิน สี่ร้อยแปดสิบ งวด หรือนานถึง สี่สิบ ปีด้วยกันครับ วงเงินให้กู้สูงสุดถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่าหนังสือรับรองสิทธิ์ในบำเหน็จตกทอดครับ โดยให้กู้สำหรับผู้เกษียณอายุที่ได้รับเงินบำนาญและบำเหน็จรายเดือน ที่ไม่เป็นบุคคลล้มละลายนะครับ และได้รับหนังสือรับรองสิทธิ์ในบำเหน็จตกทอด เพื่อใช้เป็นหลักประกันในการกู้เงิน เพื่อนำไปเป็นค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวันตามความจำเป็นนะครับ อย่างเช่นเอาไปชำระหนี้นอกระบบที่คิดอัตราดอกเบี้ยสูง เอาไปเป็นค่าใช้จ่ายในการดูแลสุขภาพ ค่าใช้จ่ายในการลงทุนเพื่อเพิ่มรายได้ หรือค่าใช้จ่ายอเนกประสงค์ กรณีเกิดเหตุฉุกเฉินอื่นๆ เพื่อให้ผู้กู้นั้นมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นต่อไปครับ สำหรับผู้เกษียณอายุที่สนใจนะครับ สามารถแจ้งความประสงค์ขอสินเชื่อ โดยใช้บัตรประจำตัวประชาชนและสำเนาหนังสือรับรองสิทธิ์ในบำเหน็จตกทอด เพื่อใช้เป็นหลักทรัพย์ประกันเงินกู้ ได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับ ไปยื่นได้ที่ธกสทุกสาขาทั่วประเทศเลยนะครับ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ call center ศูนย์ สอง ห้า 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 ศูนย์ ห้า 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 ครับ